เริ่มจากการประกอบโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ใส่ตามร่องนะฮะ นี่เป็นตัวกลางนะครับ อันนี้สำหรับ สองพิมพ์นะครับ จากนั้นเราก็เอาแม่พิมพ์มาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ทาน้ำมันนะครับ ทาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ หรือว่าน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ แนะนำเป็นน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับ มันจะไม่ดำนะครับ แล้วก็ทาไปเลยนะครับ ทาบางๆนะครับ เหล็กก็ทาด้วยได้ก็ได้นะครับ ทำให้เวลาเทปูนแล้วมันจะไม่เกาะเหล็กครับ เวลาแห้งนะส่วนผสมของปูนก็จะมีทรายสี่นะครับ แล้วก็ปูนสองนะครับ คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็ตามด้วยหินอีกสี่นะครับ จากนั้นก็ตักเทได้เลยนะครับ ลงไปในบล็อกเลย จากนั้นใช้เกียงนะครับ พลาสติกนะครับ ไม่นำไปเกียงเหล็กนะครับเลย แล้วก็ไล่ฟองอากาศเลยนะครับ หรือจะสวมถุงมือก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้มือไล่ก็ดีกว่า อ่า เมื่อไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วก็วางด้วยเหล็กขนาดขนาดขนาดสองหุ่นนะครับ ยาวเจ็ดสิบสองเส้นนะครับ แล้วก็ อ่าด้านขวางก็คือสามสิบอีกสามเส้นนะครับ จะเชื่อมหรือจะผูกก็ได้นะครับ กดลงไปให้เลยนะครับ แล้วก็เทปิดทับอีกรอบหนึ่งครับ ปาดหลังให้เรียบนะครับ ครับเสร็จแล้วครับรอให้แห้งเราถึงจะมาแกะกันนะครับ ขั้นตอนการถอดแบบนะครับ ก็ง่ายนะครับ ออกแบบนี้ฮะหลุดเลยครับ จากนั้นเราก็ยกแม่พิมพ์ตั้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลอกออกเลยครับ ง่ายๆนะครับหลุดง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปตากครับ ครับหลังจากที่งานแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทาสีกันเลยนะครับ ทาโดยรอบเสร็จแล้วครับ เราก็มาทาด้วย น้ำยาเคลือบเงานะครับ เอ ร้อย นะครับ ทาไปไม่ต้องผสมอะไรนะครับ ทาลงไปได้เลย นะครับ มันก็จะเงาประมาณนี้นะครับ อ พอใช้เสร็จแล้วถ้าเหลือก็เทกลับคืนในกระป๋องได้นะครับ จบขั้นตอนแล้วครับ